ครับสวัสดีครับสมาชิก Adverra ทุกท่านนะครับ วันนี้แอดมินนะครับพามาดูฟังก์ชัน Free Tool นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับมาดูช่องนี้โทเค็นไม่ขึ้นเนาะ คลิกตรงนี้นะครับ ถ้า ไม่ได้ยังไงติดต่อแอดมินอีกที ปึ๊บ เฟซดูครั้งหนึ่งนะครับ มาแล้ว นะครับ ถ้าใครไม่ได้ลองเปลี่ยนเฟซดูนะครับ นี่ ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ไป Free Tool นะครับ ครับ มาดู ฟังก์ชันดู ไอ ดี Facebook จากลิงก์นะครับ ฟังก์ชันนี้นะครับ เป็นการดู ไอ ดี จากลิงก์นะครับ ถึงแม้ลิงก์จะเป็นข้อความก็สามารถดูได้ นะครับ ลิงก์ที่เป็น ยู อาร์ แอล นะครับ เดี๋ยวจะพามาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ สมมุติว่า ไปที่เพจนะครับ ด้านบน ยู อาร์ แอล นะครับ จะเป็น facebook slash com เนี่ย facebook dot com slash cm inbox นะครับ cm inbox ที่ตั้งชื่อไว้เนาะ ทีนี้อยากรู้ว่า ไอ ดี อะไรเผื่อเราไปใช้งานนะครับ กับระบบในระบบตัวนี้นะครับ ก็ จะต้องดู ไอ ดี เป็นหลักเนาะ แล้วก็แค่ก๊อปมาวางนะครับ ก๊อป ยู อาร์ แอล มาวาง แล้วก็คลิกดึง ไอ ดี ปึ๊บ แค่นี้ก็จะได้ ไอ ดี แล้วครับ นะ จากนั้นก็ copy ไปใช้งานนะครับ มีหลากหลายฟังก์ชันนะครับ ที่ใช้ฟังก์ชันนี้ร่วมด้วยนะครับ ก็สามารถนำไปใช้ได้ นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันถัดไปนะครับ ง่ายๆนะครับ ไม่ยาก โอเค ทีนี้ก็ ดู ไอ ดี Facebook เนาะ จากลิงก์ก็ทำไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวยกเลิกคำขอเป็นเพื่อนนะครับ ก็คลิกนะครับ ตัวนี้ขั้นตอนก็คือการยกเลิกเป็นเพื่อนที่มาขอเราเป็นเพื่อนนะครับ ให้คลิกยกเลิกเลยครับ ก่อนจากนั้นนะครับ ระบบก็จะเริ่มทำการ ยกเลิกคำขอเป็นเพื่อนทั้งหมดนะครับ รอให้ระบบทำงานนะครับ แล้วก็เสร็จสิ้นนะครับ สามารถกดยกเลิกชั่วคราวได้ หยุดชั่วคราวได้นะครับ ตรงนี้ กดยกเลิกนะครับ แล้ว yes นะครับ ตอนนี้ระบบกำลังกำลังเช็คนะครับ ว่ามีคำขอมาหรือเปล่า อันนี้มีคำขอผ่านหนึ่ง แล้วก็ ดูแล้วอันไหนที่ มีค้างคาคาคานะครับ ก็จะทำให้นะครับก็ยกเลิกยกเลิกไปนะครับทำให้เพื่อนคนอื่นนะครับ มา ทำการยกเลิก มาทำการขอเป็นเพื่อนเรานะครับ ก็ยกเลิกไปเลย แอดมินก็จะทำประมาณนี้นะครับ ก็จะหยุดชั่วคราวนะครับ แล้วก็กด yes นะครับ ถ้าออกไปก็จะเป็นการเสร็จสิ้นของคำสั่งนะครับ ก็แค่นี้นะครับ สำหรับการยกเลิกคำขอเพื่อนทั้งหมด โอเคตัวนี้ก็กดออกได้เลยนะครับ มาดู ยกเลิกคนมาขอเป็นเพื่อนเรานะครับ เขาส่งคำขอมานะครับ ก็เหมือนกันเนาะ ตรวจสอบบัญชีที่เราล็อกอินเรียบร้อยนะครับแล้วก็กด ยกเลิกขอเป็นเพื่อนเรานะครับ นะครับขั้นตอนที่สามก็ให้ระบบทำงานเสร็จนะครับก็ จะแสดงความคืบหน้าในการยกเลิกคนที่มาขอเราเป็นเพื่อนทั้งหมดได้นะครับ หากต้องการอยู่ชั่วคราวก็กดอยู่ได้นะครับตรงนี้ มากดดูกันเลย นะกด yes นะครับ นะครับระบบก็จะทำการ ยกเลิก คนที่มาขอเราเป็นเพื่อนนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แป๊บเดียวก็เสร็จนะครับเนี่ย ก็เสร็จแล้วกดโอเคเลย แค่นี้ครับ นะสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการใช้งานก็ไปใช้งานกันดู นะครับ รับคนที่มาขอเราเป็นเพื่อนเดี๋ยวนี้นะครับ เหมือนกันนะครับไม่ยากก็รับเลยสำสำหรับคนที่มีเพื่อนเยอะๆนะคนที่มาขอ เราเป็นเพื่อนนะครับก็กดรับเลยกด yes นะครับ ถ้าไม่มีนะครับก็จะขึ้นแบบนี้ โอเคก็ไม่มีนะครับ ก็เสร็จแล้วไม่ยาก แบ่งข้อมูลเป็นชุดนะครับ ใส่ข้อมูลนะครับ หนึ่ง ไอ ดี ต่อข้อความหนึ่งบรรทัดนะครับ สมมุติว่าเรามี ไอ ดี เยอะๆอย่างเงี้ย ก็สามารถนำมาแบ่งได้นะครับ แป๊บหนึ่งนะฮะ ผมจะ ใช้ให้ดูเดี๋ยวไปดึงข้อมูลมาก่อนนะครับ ดึงข้อมูลอยู่ที่ Free Tool ดูฟังก์ชันดึงข้อมูล ดึงข้อมูล ดึงข้อมูลแฟนเพจดึงข้อมูลกลุ่มก็ได้ ดึงข้อมูลกลุ่ม ได้มาแล้วครับ สมมติว่าดึงเรียบร้อยเนาะ อัปเดตกลุ่มอะไรก็เรียบร้อยนะครับตรงนี้ เนาะ สมมติว่าดึงเรียบร้อยแล้วนะครับปึ๊บก็จะได้ ไอ ดี พวกนี้มานะครับ ก็ export เป็นไฟล์ ซี เอส วี นะครับ ปึ๊บ เปิดข้อมูลไฟล์มาก็จะได้ชื่อกลุ่มนะครับ ทีนี้เราต้องการที่จะเอาตัวนี้ไปใช้งานมีสิบแปดกลุ่ม Copy นะครับ Copy ไปแล้วก็ไปที่ Free Tool ข้อมูลนะครับ แล้วก็วางเลยนะครับทีนี้ผมต้องการแบ่งข้อมูลเป็น ห้ากลุ่มห้ากลุ่มเนาะผมคลิกตรงนี้เลยแบ่งข้อมูลเป็นห้า กลุ่มนะครับคลิกแบ่งข้อมูลเห็นไหม ตัวนี้ก็จะเป็นชุดข้อมูลนะครับชุดที่หนึ่งชุดที่สองชุดที่สามชุดที่สี่ นะครับก็ได้มีมีสี่ชุด นะครับ สี่ชุดสิบเจ็ดรายการก็นำไปใช้งาน การโพสต์ต่างๆ หรือจะทำการแบ่งข้อมูลแล้วก็ จะได้รู้ว่าโพสต์ถึงไหนนะครับ ว่าข้อมูลเรานำไปใช้งานถึงตอนถึงชุดไหนแล้ว อันนี้ก็เป็นการ ประยุกต์ใช้ข้อมูลแล้วกันนำไปประยุกต์ใช้ในการโพสต์นะครับ เผื่อมีการแบ่งโพสต์เป็นชุดๆอย่างเงี้ยนะครับ จะทำให้การโพสต์ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ โอเค ตัวนี้ก็น่าจะหมดแล้วครับเป็นข้อมูลและลบข้อมูลซ้ำเนาะ มานี่ spin tag generator นะครับ ปึ๊บ spin tag นะครับ ใส่ข้อความนะครับ แล้วก็สร้าง spin เนาะ สวัสดี สมมติสวัสดี ครับ ดีมากเลยครับ สุดยอด ต้องร้านนี้เท่านั้น นี่ครับ สร้าง spin ปึ๊บ นะครับ ก็จะ spin มาให้ นะครับ ตัวนี้ก็เอาไปใช้งานเป็นเซตเป็นเซตนะครับ spin สี่ตัวเลือกนะครับ spin ห้า ตัวเลือก แนะนำ ร้านนี้เลย ปึ๊บ สร้าง spin ปั๊บนี่ฮะก็จะมีห้า spin นะครับ คัดลอกไปใช้งาน ทีนี้เอาไปดูใช้งานฟังก์ชันไหนนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปใช้งานกับฟังก์ชัน ด้วย นะครับ ลองเอา ตัว spin นะครับ มาวางไว้ด้านบนของข้อความ broadcast นะครับ เดี๋ยวมาดูกันจะเป็นยังไง นะครับเริ่มส่งเลย test ระบบ ตืดตืด เราไปดูกัน นะฮะ ดีมากเลยครับนะครับตัวนี้ แนะนำร้านนี้เนี่ยฮะแนะนำร้านนี้ ต้องร้านนี้เท่านั้น นะครับเห็นไหมครับมันก็จะสุ่มแบบนี้ดีมากเลยครับ เพจพร้อมไลฟ์สดยิง ad ได้มาแล้ว นะครับตัวนี้ ก็จะ broadcast อย่างนี้วนไปเรื่อยๆนะครับเห็นไหมครับตัวนี้ ไม่ยากครับง่ายๆนะครับนำไปใช้งานกันดูนะประยุกต์ใช้งานกันดูนะครับ เดี๋ยวจะบอกไป ก็น่าจะหมดแล้วนะครับสำหรับ Free Tool นะ ถ้าออกแบบนี้ก็จะเป็นการออกจากโปรแกรมเออออกจาก ถ้าออกแบบนี้นะครับก็จะเป็นการออกจากฟังก์ชันนั้นๆนะครับ ถ้าออกจาก โปรแกรมหรือกากบาทก็จะเป็นการออกเหมือนกันนะครับแนะนำให้เปิดค้างไว้นะครับสำหรับคนที่ใช้ ตัว ระบบนี้เนาะสีฟ้านะครับต้องเปิดเครื่องทิ้งไว้นะครับ ต้องเปิดหน้าต่างพับพับได้ครับแต่ต้องเปิดโปรแกรมต้องเปิดแบบนี้ โอเคครับสำหรับ Free Tool นะก็มีประมาณนี้นะครับ ลองไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับ ก็เดี๋ยวเราน่าจะมาแนะนำตัว Facebook Tool นะครับ อีกหลายตัวนะครับของ Adverra นะครับนำไปใช้งานกันดู แล้วก็นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ทางการตลาดนะครับ สร้างปฏิสัมพันธ์และก็การเข้าถึงนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Adverra Blue นะครับ Adverra สีฟ้านะครับ มีปัญหาหรือติดคำถามสงสัยตรงไหน ทักแอดมินมาได้เลย เดี๋ยวฝากลิงก์ไว้ใต้โพสต์หรือคลิปนี้นะครับ โอเคฝากไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ